สวัสดีครับวันนี้ Whereisสาระนะครับในช่วงสาระ Snapshot เราจะพาไปถ่ายรูปในมุมประมาณนี้ ซึ่งจะเป็นที่ไหนเดินทางไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับไป สำหรับใครที่จะเดินทางมาในมุมนี้นะครับ เมื่อครั้งก่อนนะครับ Whereissara เนี่ยเราก็เดินทางมาที่นี่แล้วนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยติดตามดูที่คลิปด้านบนนี้ได้เลยนะครับผม อ่า การเดินทางเนี่ยครั้งที่แล้วเรามานะครับแต่เรามาผิดเดือนครับผมเราก็ไม่ได้ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าว่าแบบแต่ละเดือนแต่ละทิศลมเนี่ยมันต่างกันฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากได้มุมที่เป็นพระอาทิตย์เอ้ยเขาบอกว่าถ้าอยากได้มุมที่เป็นแบบเครื่องบิน landing ลงตรงหาดพอดีเนี่ยก็ต้องเป็นเดือนพฤศจิกาถึงประมาณเมษานะครับก็จะได้มุมประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยเนี่ยเรากลับมาอีกรอบนะครับแล้วก็ไม่แนะนำมุมในการถ่ายรูปด้วยนะครับผมสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับผมก็เข้ามาที่ซอยหาดไม้ขาวหกเจ็ดแปดได้หมดเลยนะครับแล้วก็ไปจอดรถ ตรงบริเวณที่จอดแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับคนละยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับก็ช่วยเหลือชุมชนครับเราก็ได้นั่งเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวรอแต่ว่าคุณต้องสมควรเช็คตาราง flight ของการบิน landing ลงดีๆนะครับผมเดี๋ยวผมศึกษามาแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะมี list ใน สิบเอ็ดโมงกว่าอะไรเงี้ยคุณดูตารางมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วคุณก็มาจะช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้แต่ตอนนี้ช่วงโควิดนะครับก็เครื่องบินอาจจะลงน้อยหน่อยต้องเช็คดีๆนะครับเดี๋ยวประมาณเนี่ยอีกสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเครื่องบินก็จะ landing ลงตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปถ่ายกันนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้สำหรับที่จอดรถนะครับแล้วก็จุดตรงนี้แต่ถ้าใครแบบค้นหา Google Map แล้วมาตรงจุดนี้เลยเนี่ยมันอาจจะ ต้องผ่านโรงแรมคนอื่นอ่ะมันอาจจะเข้ามาไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเข้าทางซอยไม้ขาวหกเจ็ดแปดจะดีที่สุด เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปมุมนี้กันครับผม คือทางที่ดีนะครับเช็คแบบ ช่วงเย็นไฟเย็นนะครับ หรือช่วงไฟแบบเช้าๆกว่านี้มันก็จะจะได้ไม่ต้องร้อนมากนะครับตอนนี้เนี่ยคือผมมา ลงเครื่องที่ภูเก็ตนะครับประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ มันก็เลยจะดูร้อนหน่อยนะครับแต่แนะนำสำหรับใครที่ แบบอยากจะมาถ่ายมุมนี้นะครับผมแนะนำเช็ค flight ช่วงเย็นนะคนก็จะเยอะหน่อยถ้าเช็ค flight ช่วงเย็นหรือแบบเฮ้ยตื่นแต่เช้ามาเลยก็ได้ตอนนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมี มุมร่มๆให้สำหรับคน รอ เดี๋ยวไฟจะมาไอ้เครื่องบินจะมาลงแล้วนะครับเราก็จะไปรอกันทีนี้เนี่ยเครื่องบินจะลงประมาณแถวนู้น ตรงนู้นเลยนะครับ เราก็ทนร้อนครับ คือเป็น พื้นที่ หาดไม้ขาวนะครับอยู่ติดกับ สนามบินเลย ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่เครื่องบินจะมาแล้วนะครับผมเครื่องบินเนี่ยก็จะบินจากฝั่งทะเลนะ มาแล้วก็มา landing ลงที่สนามบินนี่คือย้ำไว้เลยนะครับใครจะมาถ่ายมุมประมาณนี้ก็พฤศจิกาถึงเมษานะครับเอาแบบชัวร์ๆประมาณนั้นนะครับถ้าใครมา แบบเดือนอื่นอาจจะได้มุมแบบที่ผมเคยถ่ายคราวที่แล้วคือแบบเป็นเครื่องบินแบบ ขึ้นนะครับไปทางนู้น เดี๋ยวเรากำลังมองดูว่าเครื่องบินจะมาหรือยัง แต่ช่วงนี้นะมีข่าวเครื่องบิน delay บ่อยด้วยนะ เราก็ต้องอดทนรอหน่อยนี่ หลายๆคนเริ่มเดินมาแล้วครับตาม ผมปริ้นมาเลยนี่ นะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบเนี่ยจะมีไทยเวียดเจ็ตแอร์มาลงนะครับแล้วก็ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ เป็นไทยสมาย นะครับ ทางที่ดีใครที่อยากมาถ่ายรูปมุมนี้ก็ไปดูตารางดังนั้นเนี่ยการเวลาเราดูตารางแบบว่า ไปดูแค่สายการบินเดียวคุณก็จะเห็นสายการบินเดียวใช่ไหมนี่คุณต้องไปแบบ search หา ข้อมูลแบบว่า ตั๋วเครื่องบิน กรุงเทพมาภูเก็ต เนี่ยมีที่ไหนบ้าง Traveloka อะไรเนี่ยนะครับหรือว่าเป็น Expedia ก็ได้นะมันก็จะขึ้นแบบหลายๆสายการบินเลยมันก็จะได้ข้อมูลเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะมีการยกเลิก flight อะไรหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอครับผม นี่ครับตอนนี้เครื่องบินมาแล้วนะครับในคลิปไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านี่แบบขาวๆอยู่ตรงอยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ยเครื่องบินมาแล้วเนี่ยหลายๆคนเขาก็มารอกันแล้ว อ่าเดี๋ยวเราก็จะให้แบบแบบเรายืนตรงประมาณนี้นะครับอ่ายืน เดี๋ยวลองเราลอง test frame ดูก่อนนะครับให้ให้ให้ทำท่านี้นะแบบว่า เงยหน้าไปแบบจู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 บหน่อยอะไรเงี้ย แน่แบบนี้แหละประมาณนี้แหละ อ่ะนะครับใครอยากถ่ายเดียวถ่ายหมู่ก็เลือกได้เลยดูดูตรงนี้นะครับตรงนี้เข้ามาดูตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีเนินหน่อย ถ้าใครอยากจะ ถ่ายเป็นเนินตรงนี้หรือถ่ายแล้วแต่ได้หมดเลย มาแล้วครับตอนนี้อยู่ประมาณนู้นละ แต่ถ้าแบบว่าแต่ถ้าแบบอยากเห็นใต้ท้องเครื่องบินนี่คือแบบต้องไปยืนตรงนู้นเลยนะมันก็จะแบบ ได้ feel เลยอ่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับเครื่องบินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวบอกหนึ่งสองสามกระโดดเลยนะหนึ่งสองสามกระโดด อ่ะช่วงนี้ก็ถ่ายยากหน่อยนะครับเป็นช่วงโควิด มันก็แบบมีเครื่องบินมาลงน้อยก็รอเวลาน้อย อ้าวเฮ้ยมาอีกลำแล้วถ่ายต่อ เร็วเร็วเร็ว อ่ะตอนนี้อยู่ดีๆมีหลงมาอีกหนึ่งลำนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเลยแล้วกันนะครับผม แม่ จะปิดรายการละ ขอถ่ายอีกรูปหนึ่งกันแล้วกันครับ อ่ะก็นะครับการถ่ายรูปที่มุมนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไป ก็ดูตารางเวลาดีๆนะครับแล้วก็ เตรียม sunblock หมวกกันแดดอะไรมาด้วยถ้าเกิดมาช่วงช่วงแบบแดดร้อนๆนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับในการแนะนำมาถ่ายรูปที่ภูเก็ตนี้นะครับถ้าใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็อยากให้มาเที่ยวประเทศไทยกันนะครับผมมาเที่ยวที่ภูเก็ตก็ได้ตอนนี้กำลังแบบต้องการนักท่องเที่ยวเลยใครที่แนะนำในการมุมถ่ายรูปมุมไหนเดี๋ยวใครอยากจะรู้ว่ามุมไหนถ่ายยังไงเป็นยังไงเนี่ยก็ คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้เลยนะครับไว้สาระเนี่ยก็จะไปพยายามหาคำตอบมาให้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปถ่ายรูปแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดนะครับแล้ว Whereis สาระในช่วงสาระ Snapshot เนี่ยจะไปถ่ายรูปที่มุมไหนในคลิปหน้าก็ติดตามชมกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับหวังว่า ไม่น่าจะมีแล้วนะ ไปจริงๆแล้วนะ